ครับผมมี Honda Brio นะครับคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด ย่าง สิบเก้า นะครับสวยๆแบบนี้นะครับนะฮะแจ่มๆเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง วี เทค นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าออปชั่นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสวยดูง่ายสบายตานะครับดูดิทะเบียนเจ็ดหน้านะครับโอ้โหเจ็ดเจ็ดนะฮะดูดินะฮะเดิมๆนะกระจังหน้าสวยพร้อมใช้เลยนะครับแม็กขอบสิบห้าเดิมๆเลยนะครับยางพร้อมใช้นะครับโอ้โห อย่างซิ่งอย่างแซบนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเรียบๆสบายๆนะครับโอ้โหคันนี้นะครับจัดให้ว่าเด็ดนะครับ Brio Amaze นะครับโอ้โหเป็นไงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหยางพร้อมใช้นะครับอะไรพร้อมโอ้โหทุกอย่างพร้อมเลยยางอะไรพร้อมทุกอย่างแบบว่าชัดเจนแบบนี้นะครับใช้งานยาวๆและผ่อนเบาๆก็ได้นะครับตัดสดก็จัดให้ได้นะครับนะฮะขอให้พี่สนใจคันนี้ก็สุดคุ้มเหมือนกัน เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ วี เทค นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะฮะแบบนี้เลยเรียบๆนะฮะโอ้โหดูดินะครับพร้อมใช้เลยนะครับดูดินะฮะแบบนี้เลยนะครับโอ้โห คิว อาร์ Code พร้อมนะครับนะฮะสามารถสแกนได้เลยนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ใช้ได้แน่นอนพี่คันนี้นะครับใช้งานยาวๆไม่น้อยๆเลยพี่ สุดท้ายนะครับพวงมาลัย multifunction เดิมๆนะครับดูดิคอนโซลโคตรสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับดูดิมีความ modern นะครับทันสมัยมากๆนะครับดูดินะฮะระบบอากาศดิจิตอลนะครับโอ้โห เอ็ม พี ทรง เอ็ม พี สาม ต่อ AUX ได้นะครับแอร์แบ็กครบทุกจุดนะครับผมโอ้โหดูพวงมาลัยอย่างสวยนะครับปรับระดับได้เกียร์ออโต้ ซี วี ที สวยจัดเลยนะครับนะก็เบาะหนังแท้อย่างกระทรง bucket seat นะครับนั่งได้สบายๆเลยไม่ติดขาเลยนะครับนะฮะมาดูภายในอ้าวภายในนะครับด้านหลังนะครับดูดินะครับอันนี้กระจกไฟฟ้าทันล็อกพร้อมทุกอย่างพร้อมท็อปสุดในรุ่นนะครับบอกเลยเลยว่า Brio คันนี้นะครับโอ้โหประหยัดน้ำมันสุดนะครับดูที่วางขาความกว้างนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับดูเบาะหนังแท้แน่นอนนะครับนั่งได้สบายๆโอ้โหไม่ติดขาครับพี่ขนาดผมตัวสูงนะนั่งได้เลยนะครับผมลองขับแล้วนะครับคันนี้ใช้ดีประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับแล้วมีที่วางแก้วให้พร้อมนะครับพร้อมกับออปชั่นที่ทันสมัยนะครับโอ้โหดูดิ อืมตรงนี้ก็วางแก้วได้นะครับสุดยอดนะครับใช้งานจริงเอากระดาษออกได้นะจะบอกให้นะครับด้านคงด้านข้างเห็นไหมไฟฟ้าชัดเจนนะครับดูมือจับอย่างเงาฟุ้งฟิ้งนะฮะสุดติ่งกระดิ่งแมวสุอ้าวสำหรับคันนี้นะครับผมจัดให้เลยนะครับเป็น Honda Brio สวยๆเดิมๆประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับใครที่ชอบนะครับผมจัดให้เลยเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทโอ้โหสุดๆเลยคันนี้นะครับผ่อนเบาๆเดือนละ สี่พัน กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับฟรีดาวฟรีอะไรบ้างทักมาสอบถามได้เลยครับที่ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับรถบ้านสมชายนะครับจัดให้คุ้มๆพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับนะฮะอย่าลืมโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับศึกษาข้อมูลกันก่อนพี่จะได้รู้นะครับว่ารถเราชัดเจนแค่ไหน สวยดูง่ายสบายตาอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ อี พี ต่อไปจะเป็นคันไหนนะครับฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้เลยว่าอยากชมคันไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้จัดให้ทีเด็ดเลยนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตารถแท้ใหม่แท้คนแท้แน่นอนนะครับมาลองขับได้เลยที่นี่ครับ